สวัสดีครับชาวเกมเมอร์วันนี้ผมออฟฟรีพีสเปกเตอร์อยู่กับรายการ ACG TV เช่นเดิมนะครับกับเกม Minecraft ก็คลิปนี้เป็น EP พิเศษสำหรับฉลองครบ 100 ซับนั่นเองนะครับตรงกับวันเด็กพอดีเลยโอเคก็นี่เป็น save ใหม่ของผมเพราะว่า save เก่าผมไปปรับเป็นโหมด hardcore พอตายแล้วมันจะไปเกิดเอ้ยไม่ใช่มันเกิดพอเราตายในโหมด hardcore มันจะรีโลกใหม่หมดเลยเอาฝนตกเฮ้ยกายเงาโก creeper โอเคตอนนี้ข้าวก็เริ่มโตแล้วนะครับต้องเก็บข้าวก่อนละเก็บข้าวเลยนี่ เอา ต้องเก็บมาไปด้วยมาปลูกใหม่ โอเคก็วันนี้วันเด็กก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนครับอยู่บ้านครับไม่รู้จะไปเที่ยวไหนครับ โอเคตอนนี้ยังไม่โตนะ ปล่อยทิ้งไปเถอะผมว่า ไม่ได้เป็นเท่าๆกันมันโตไม่เท่ากันวะ ตีทิ้งแม่งเลย แล้วก็หว่านเมล็ดนะครับ โอเค หว่านเมล็ดก่อน ก็ texture pack นี้ดูสบายตีไอ้สบายตีน <laughs> สบายตาดีครับดูครับหน้ามันจอชาวไร่ไหมเห็นไหมหน้ามันจอชาวไร่ครับว่าแฟบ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  โอเคดูสบายตีนพูดได้ไงวะ เฮียอย่างห่าโอเคครับเดี๋ยววางก่อนปั๊บปั๊บปั๊บเราก็วางตรงนี้ โอเคแล้วก็ ตอนนี้แล้วมั้ง แล้วข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างออกสองแปลงนี้ไม่ได้สองแปลงนี้ไปปลูก แตงโมนะครับกับฟักทองกันเองเดี๋ยวเราจะลงไปขุดมือข้างล่างกันนะครับเดี๋ยวก่อนเลย มีของมีค่าไหมในตัวไม่มีนะไม่น่าจะมีอะไรหรอก ลงไปข้างล่างดีกว่า นี่เป็นเดี๋ยวห้องนี้ค่อยขุดมันไว้ก่อน ส่วนนี้ผมขุดมาเจอตรงนี้เป็น ไงเป็นแอ่งน้ำนะครับแอ่งน้ำใต้ดินนะครับน้ำบาดาล โอเคขุดตรงนี้ลงไปดีกว่า แหม ก็ยังไงเดี๋ยว อยากเล่นวินนิ่งก็โอ้เฮ้ยมีดินด้วยวะ แล้วขุดตรงนี้ลงไป เดี๋ยวเราจะทำข้างล่างให้เป็นห้องใหญ่ๆเลยดีกว่าผมว่า ทำไอ้ตรงฟาร์มเมื่อกี้เป็นฟาร์มขนาดใหญ่แล้วก็ เดี๋ยวทำข้างล่างให้มันเป็นอะไรใหญ่ๆเลยไว้ทำอะไรเล่น โอเคตอนนี้ ยังไม่ได้ redstone สักอันเลยอยากได้ redstone มากเลยตอนนี้ redstone อยู่ไหนเนี่ย ขุดไปเรื่อยๆก่อนเนี่ยขุดไปเรื่อยๆขุดไปถึงชาติหน้าก็ได้นะ โอเค อ่ะฮะ ตอนนี้ข้างนอกก็น่าจะยังมืดอยู่นะยังไม่สว่างเลยรอตอนเช้าก่อนจะออกไปตัดไม้ ทำลายป่านะครับต้องระวังน้องเนยรักโลกมาตีหัวครับตัดไม้ทำลายป่า มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย โอเคตัด ลงไป เฮ้ยอะไรวะนี่ไอ้แก๊ปอีกแล้ววะเฮ้ยเจอแก๊ปอีกแล้ว เวลาผมขุดเหมือนผมแบบรำคาญในแก๊ปนี่มากสุดละ มันทำให้ขุดลำบากมากเลย เดี๋ยวติดไฟก่อน เจอแก๊ปอีกแล้วอุปสรรค อุปสรรคก็ให้รักบ้างเกิดกูไม่ได้รักกับใคร ครับโอเคระวังฮีโร่บายด้วยนะครับ เป็นแก๊ปต้องขุดไอ้ potion แก๊ปนี่ไปก่อนเหรอ มันเป็นอะไรที่ยากมากเลยจะขุดแก๊ปนะครับเพราะแก๊ปนี่มันขุดยาก ขุดแล้วมันถล่ม เป็นพื้นหินแล้ว เย็ด เอาเวรกรรม เดี๋ยวแปะก่อนเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยนี่มันฐานนี่นะ เอาอีกแล้ว แก๊ปเอ้ยแก๊ป ต้องขุดอย่างระวังครับเผื่อจะไปขุดแล้วเจอรูอะไรเวลาเราขุดเหมืองเราอย่าขุดอย่างนี้นะอย่าขุดให้มันตรงตัวเราเพราะเราไม่รู้ว่าข้างใต้เท้าเรามีอะไรอยู่ให้ขุดอย่างนี้นะขุดซับกัน โอเคว่าเผลอๆขุดไปตกไปในลาวามันก็ตกไปกลางดันเจียนนี่คืองานงอกเลยนะ โอเค แถวนี้แร่เยอะดีว่ะ แสดงว่ายังลึกไม่มากยังไม่เจอพวก redstone นะ นี่จะขึ้นยังไงทีนี้ก็ต้องเอาหินมาแปะดิแปะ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  เมื่อกี้เราจะไปทางไหนวะ โอเคแล้ว ก็ขุดตรงนี้แล้วเมื่อกี้จะอุดทำไมวะ โอเคอีกละแก๊ปแก๊ปอีกละแก๊ป ก็เอาเวรกรรมละ ไงนั่นไงคำนวณผิดพลาด นิดหนึ่ง แค่นี้ก็ได้ละเป็นเมือง ขนาดใหญ่นะครับ แม่ เราต้องทำรางรถไฟดีกว่าเพราะมันขึ้นลำบากบ้านนี่มันลึกละ ลึกเรื่อยๆขึ้นไปข้างบนว่า ต้องไปดูว่าบนว่ามันสว่างหรือยังนะครับโอ้โหขึ้นลำบากมากเลยปวดเข่า เฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้อะไรวะอ๋อแอ่งน้ำ ผมว่านะเราขุดตรงฟาร์มให้เป็นใหญ่ๆดีกว่ามันลำบากมากเลยอยู่ลึกๆเนี่ย แหมตอนนี้ก็ ขึ้นไปด็อกกี้ขึ้นไปขึ้นไปจี โอเค ข้างนอกก็เริ่มสว่างแล้วนะครับแต่ว่า ปัญหาคือฝนตกนี่นะครับซอมบี้มันไม่กลัวฝนนั่นแหละ เดี๋ยวต้อง ในคลังนี่มีอะไรบ้างอะ ไม่มีอะไร โอเค เดี๋ยวเอ้ยเรามีนี่นี่ว่า นี่เรามีกระดูกปนโตสิมันใช้ไม่ได้เหรอ เสียงคล้ายๆซอมบี้อยู่ข้างบน ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะ เอาวะสักตั้ง ออกมาเลยออกลายมาเลย ออกลายมาเลย What the hell Hey skeleton Hey นี่สเต็ปเทพเป็นไงอะเป็นไงอะ skeleton อีกแล้วเหรอ นายทำอะไรกับวัวของฉันนะ เอาเฮียโดนวัวกูยอมไม่ได้วัวกู ไม่นะเป็นอะไรมากไปเนี่ย โอ้ฝนตกหนักเลยฟ้าจะผ่าไหมเนี่ย ไม่ต้องหาอีกแม่ฝนตกหนักเลย เฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะ ซอมบี้ in your head in your head ซอสเผ็ดซอสเผ็ดมึงจะมาหากูทำไมไม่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  นี่ นั่นบ้าน creeper นี่นะ เฮ้ยที่เป็น creeper มันกลมกลืนมากเลยนะ มันอยู่ไหนแล้ววะ อุ้ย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 เต็มเต็มเลย เต็มเลยเต็มเลยโกยมาที่ อยู่ไหนวะ เฮียอยู่นั่นไงมึง creeper เต็มเต็มเลยเฮ้ยไหนมานี่สิ เพื่อนรักมานี่สิอุ้ยอย่ามาใครกูจะล่อมาแต่แถวนี้ดีกว่า แถวเนี้ยไปที่โล่งกว้างๆหน่อย มาสิศึกนี้มีแต่ข้ากับเจ้าสองคน นี่แหละอุ้ยอย่าระเบิดอย่าระเบิดอย่าระเบิด นี่อย่าระเบิดอย่าระเบิด กระโดดเฉาะหัวตาย เฮ้ยกูชนะมึง ไอ้ creeper เฮ้ยฝนแม่งจะหยุดวะ มันก็เป็นทรายอีกโอ้ เดี๋ยวผมว่าผมสร้างโรงนั้นดีกว่าโรงเลี้ยงสัตว์ข้างนอก เฮ้ยทำไมตรงนี้ฝน โอ้โหมึงแบ่งเขตได้ดีมากอะตกแค่นี้โอ้โห ฝนตกไม่ทั่วฟ้าตรงนี้ไม่ตกนะตรงนี้แค่มืด ตรงนี้ตก นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้นะหรือว่าโลกใกล้จะแตกแล้วนะ โอ้ shit เดี๋ยวตรงนี้จะสร้างเป็นอะไรดีกว่าโรง พอเลี้ยงอย่างเงี้ยมัน ฆ่ายากครับต้อง เดี๋ยวจะทำตรงเนี้ย ทำเป็นโรงดีกว่าแบ่งเป็นหมวดเป็นหมวดไป โอเค วางตรงนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บ รู้สึกว่ามันจะยังไงเดียวเนี่ย โอเคแต่ว่าคงไม่มีตัวอะไรมาต่อยผมนะ โอเคหินมีเยอะครับโรยหินเพราะว่าสร้างบ้านใต้ดินมีหินเยอะครับ โอเคแล้วก็วางงี้ แล้วก็วางอย่างนี้ วางอย่างนี้นี่ ได้แล้วลงฆ่าสัตว์ เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนไป เข้าบ้านก่อนหลบฝนเดี๋ยวไปคราฟของก่อน โอเคตอนนี้เลือดจะหมดแล้วต้อง หิวก็หิวเดี๋ยวไม่มีเอ้ยเรามีปลาย่างอันหนึ่งนี่วะ แรกจะมาจับแมวนะครับแต่ว่าหาแมวไม่เจอเพราะไม่ได้อยู่ใกล้ jungle นะครับ เงียบเงียบ ไอ้ย่อย กินดิกินอีกดิ โอเค ก็อะไรยัดเข้าคลังได้บ้างวะอันนี้เข้าคลังไป sugar cane เข้าคลังไปข้าวไว้ก่อน กระดูกถ่าน ผง gunpowder ลูกธนูเข้าไปในคลังเมล็ดข้าวเข้าไปในคลัง โอเคครับหินตรงนี้มีเยอะครับเดี๋ยวต้อง craft ไอ้ ดูก่อนเอ้ยเรามีจอบอันนึงนี่วะไม่น่าจะพอพอมั้ง พูดเองเออเองก็เราเนี่ย โอเคออกมาข้างนอก ต้องหันมองซ้ายมองขวามันคงไม่มีตัวอะไรหรอกนะ ตอนนี้ผมกลัวฟ้าผ่าอย่างเดียวไม่ใช่กลัวอะไรนะ เอาเป็นลุยเอาเวรกรรม เอา cobblestone ไปก่อน อย่างนี้นะ โอเค เมื่อไหร่ฝนจะหยุดวะวันที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่างเธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมหนอเธอ เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว สองเรายังได้เจอ ส่งโอ้โหเส้นแบ่ง อะไรเนี่ยต้นไม้รำคาญจริงเลยถอนไปทิ้งแม่งเลย ไปสิอย่างนี้จะได้สร้างฟาร์ม ฟาร์มคือการเก็บไว้ในป่านะครับไม่ใช่ โอเคครับ มันคนละฟาร์มกันฟาร์มในฮอนนะฮะก็คนที่เล่นฮอนก็ add ชื่อมาได้นะครับชื่อSpectre EX3 นะครับชื่อ channel เก่านะครับ ก็มาดึง ชื่อในฮอนนะไม่ใช่ ID ใน Garena นะครับอุ้ยตกอีกแล้ว แม่ เอ้ยเดี๋ยวขึ้นมาอุ้ยอะไรวะทำไมกล้องมาหันเอง เมื่อไหร่มันจะหยุดเนี่ย โอ้โอ้ โอ้เมื่อไหร่มันฝนมันจะหยุดวะเนี่ย ฉันยังต้องรอเธออีกนานไหม ลองก็เพียรอย่าลองเพราะว่าทีหลังอ่ะโอ้ชึบชึบชึบ สูงสัก5บล็อกน่าจะพอมั้ง ผมว่าถ้า5บล็อกอย่างเงี้ย2ข้อ โอเคแล้วก็ cobblestone เลยอยู่ประมาณ ผมว่าต้องหลังคาไม่น่าจะพอว่ะ หรือว่าทำหลังคาเป็นกระจกดีหลังคาโรงเรือนความคิดดีนี่ ทำหลังคาเป็นโรงเรือนดีกว่า แต่กระจกมันต้องใช้ทรายเยอะนะ เปลืองถ่านไม่เป็นไรเราอยู่ในแถวทะเลทรายหาทรายก็จะตาย พูดบ่นคนเดียวก็ได้ด้วยเก่งจุงเบย นี่เนี่ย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 นี่นี่ โอเคหมดไปหนึ่งกองครับอ่ะ ปัญหาคือเราจะลงยังไงให้ปลอดภัยเนี่ย ต้องหาวิธีการลงแบบปลอดภัยครับลงไปในน้ำนี่ แม่เกือบพลาดลงตรงนี้มันเดี้ยงแน่เลย ตอนนี้ก็ได้นะครับเป็นโค้งครับเป็นเข้าโครงก็เดี๋ยวค่อยเจาะหน้าต่างเอาเองครับ นี่เลยเป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ตรงนี้ กั้นเป็นอย่างนี้เป็นคอกเป็นคอกไปดี เอ๊ะต้องล่อสัตว์เข้ามาในฟาร์มเลยถึงจะปิดประตูได้ ตีออกก่อนเลยก่อน โอเค มันก็ต้องใช้ไม้เยอะอยู่ดีอะ เมื่อไหร่ฝนมันจะหยุดวะ เดี๋ยวไปดูว่าเรามีทรายหรือเปล่ามีทรายไม่มีทรายมาดูในคลังเก็บของก่อนนะครับเปิดประตู เฮ้ยร็อกกี้เป็นไงหมาน้อย จะมาหน่อย เข็นจะมาหน่อย จะมาหน่อยตกน้ำไปจี ตกน้ำไปสิอยู่ในน้ำมาแหละ ไม่ต้องขึ้นมานะ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาจี โอ้โหมีสะบัดน้ำมันน่ารักว่ะไปนี่ไปนั่งนี่ไปชิวโอเค ให้มีทรายด้วยว่ะ แล้วก็เอาถ่านมาสัก12ก้อน เตานี้มีเนื้อก็ใส่ถ่านเข้าไปตู้ล่างมีถ่านก็ ใส่ไปตู้บน แล้วก็เอาทรายยัดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวต้องหาข้าวก่อนข้าวแล้วไม่มีไม้เยอะเท่าที่ควร ต้องคราฟไอ้นู่อะไรวะ ทำรั้ว ทำรั้ว ต้องใช้สติ๊กเยอะพอสมควร วางอย่างนี้7อย่างละ8 8วางอย่างนี้นะ แล้วก็ อย่างนี้ทีละสีมันพอไหมเนี่ย พอนี่หว่า โอเควางงี้ไป ได้ประมาณกองหนึ่งพอดี ได้รั้วเนี่ยต้องคำนวณน้ำมันพอไหมนะ คราฟไปเพื่อก่อนดีกว่าขาด โอเค ผมว่ามันใช้เยอะอยู่นะนักเรียนวะเนี่ย16อันเองโคตรน้อยเลยเหี้ย โอ้โหได้โคตรน้อยเลย เฮ้ยทำไมมัน โอเค โอ้โหได้โคตรน้อยเลยครับเอาไม้โดนสติ๊กทิ้งเอาเก็บมาเก็บมา ฮะแล้วก็ รั้วมานี่รั้ว เมื่อไหร่มันจะหยุดมึงตกข้ามวันเลยไงวะ ฮะพายุเข้าเหรอ โอเคนี่ก็จะวางตรงนี้ปิ๊บปิ๊บ โอเคเดี๋ยวต้อง แบ่งสัดส่วนให้ดีก่อนสัดส่วนข้อตรงนี้กี่บล็อกวะ3บล็อก กันตรงนี้เลย กันตรงนี้แล้วก็ กันตรงนี้ nice nice very nice เดี๋ยวต้องทำเป็นประตูนะครับก็ตรงนี้เป็นข้ออะไรเดี๋ยวว่าก็ต้องตีออกก่อนนี่ต้องตีออกก่อน ตีไงออกตีตรงนี้ออก เป็นคอกอย่างเงี้ยนี่ก็ต้อง ตีต้องเว้นตรงกลางไว้ทำประตูนะครับโอเค เป็นคอกสัตว์นั่นเองนะครับ ฝั่งนี้ไม่ทำอะไรฝั่งนี้ ไว้ปลูกผักดีกว่า เมื่อไหร่มึงจะหยุดวะเนี่ยฝนเนี่ย กลัวซอมบี้หรือพวก creeper มากเลยเพราะว่ากลางวันเนี่ยมันฝนตกเนี่ยแดดเลยไม่ออก ก็ถูกก็ได้ว่ามันเลยไม่มีแดดเผาซอมบี้นะครับโอ้ยตกน้ำมันจะเผาเสร็จเนี่ยโอ้โห14อันเอง จะทำอะไรวะลืมแล้วอ๋อประตู ต้องประตู3อันใช่มันวางยังไงวะเนี่ยวางอย่างนี้เหรอ เฮ้ยไม่มีไม้ว่ะ ชิบหายละ มีไม้ไหมในตู้ ไม่มีไม้ไม่มีไม้ไม่มีไม้ no no ต้องถางไม้อีกแล้ว โอ้ต้องถางไม้อีกแล้ว ต้องถางไม้อีกแล้วครับ น้องเนยมากินตับแน่เบรยทำตัดไม้ทำลายป่า โอ้เป็นฟาร์มโอ้เป็นฟาร์มขนาดใหญ่ไม่ต้องมาเลี้ยงนอกบ้านสงสารวัวตากฝนเลยไหมครับน่าสงสาร ดูหน้าตาครับ ไม่มีความสุขเลยเหรอเพื่อน เฮ้ยแดด จะมืดอีกแล้วเหรอ no อย่าเพิ่งมืดนะ เพิ่งมืดนะขอตัดไม้แค่นี้ก่อนนะ โอเคโอเคเร็วๆรีบเข้าบ้าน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 อย่าหันไปอย่าหันไปไม่มีอะไรอย่าหันไป อย่าหันไปอย่าหันไปเข้ามาในบ้านปลอดภัยแล้ว นี่คือสวรรค์แห่งบ้านทรายทอง โอเคครับทีนี้มี stick ละ มันวางยังไงวะเอาผิดไม่ได้ทำเป็นไอ้นู่ยังไม่ได้ทำเป็น wooden plank มันเป็นอะไรวะเนี่ย brick wood plank โอ้มีไม้ลายแบบหนึ่งไป เงี้ยเงี้ย ใช้3อันสินะ แล้วก็วางไป3อัน โอเคได้แล้วก็คืนนี้ต้องไปนอนก่อนยังไม่มืดเลย มืดหรือยังเนี่ยมืดหรือยังมืดนอนแล้วเราฝันดีทุกท่านนอนในหัวค่ำเป็นเด็กอนามัยนะ ต้องถือดาบไว้เผื่อตัวอะไรมาสะกิดตอนตื่นไม่มีอะไรเนอะไม่มีตัวอะไรเฮ้ย ฟักทองเฮ้ยทำไมฟักทองหน้าเป็นอย่างนี้วะ เฮ้ย หน้ามันซอมบี้เลยฟักทอง โอ้โห ก็ยังไม่เสร็จนะโอ้ยฝนหยุดแล้ว เย้ฟ้าใสฟ้าใสใจเกินร้อย มันคงไม่มีตัวอะไรแถวนี้นี่นะ คิดว่าไม่น่าจะมีนะ สำรวจแถวนี้ก่อนไม่มีอะไรนะ ต้องขึ้นที่สูงขึ้นภูเขาก่อนเฮ้ยภูเขา เนี่ยมันน่าเอา TNT ยัดเข้าไปในกลางในใจกลางภูเขาเนอะ เนี่ยผมยัดจาก TNT ตรงฐานมันอะเจาะรู เพราะว่าถล่มกันมันเลยแหละ ทีนี้ขึ้นไปข้างบนก่อนมีอะไรวะเนี่ยตรงนี้ ไม่น่าจะมีตัวอะไรแถวนี้นะ ภูเขาทะเลทรายเย่เย่ เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย โอ้โหเล่นซ่อนแอบแล้วมาอีมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง เล่นโป๊กแปะกับ creeper นะครับมาเลยมาเลยมาเลยเพื่อน ฉันรับนายได้มันจะเป็นยังไงอย่าเข้ามาใกล้กู มาสิ มาสิชิบหายแล้วเหี้ยโอ้โห โอ้โหมาทำไมไม่รักก็คงไม่มา มาทำไมไม่รักเรามาทำไมคนละเพลงกันแล้ว เหี้ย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 อย่าระเบิดอย่าระเบิด บางระจันบางระจันบางระจันมีอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันมีอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12ฮะ มุกเก่ามันใช้ไม่ได้แล้ว creeper เอ๋ย คริปปี้คริปปี้คริปปี้ คริปปี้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 โอ้แถวนี้สวยว่ะ อุ้ย กำเลย ข้างหลังยังไม่เคยมาสำรวจเลยว่ะข้างหลังเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยมันอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่เป็นอะไรวะ ร่องรอยอารยธรรมโบราณหรือไง โอ้โหสวยแถวนี้เดี๋ยวค่อยมาสำรวจแล้วกันนะ ไปกลับไปบ้านก่อนไปทำไอ้ฟาร์มสัตว์ก่อน โอเค โอ้แถวนี้เป็นภูเขาสวยมากเลยนะต้องปีนเขาอีกแล้วเนี่ย แม่หนทางกลับบ้านมันช่างยากลำบากยิ่งนักนะ แม่ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป ถึง ไม่มีคำว่าสูง วัดได้แต่ใจเธอ กลายเป็นหอนเฉยเบย โอเคในประตูรั้วประตูรั้วประตูรั้วอยู่นี่นี่เอง โอเคครับได้มาแล้วประตูรั้ววิ่งไปเลย go away โอเคประตูรั้วติดปิ๊บเอ้าปิดด้าน กำอีก โอ้ ทีหลังติดได้ถูกด้านนะเอา ไอสัตว์ วางนี่เล็งดีๆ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 ได้แล้วเข้าไปต้นข้าว ต้นข้าวเปิดฟาร์มนี้ไปเลี้ยงวัวนะ ได้พวกนายนะ เห็นนี่ไหม เห็นนี่ไหมเห็นใช่ไหมออกมาเลยออกมาจากฟาร์ม ออกจากมุมที่ซ่อนอยู่ มาแสดงให้โลกได้รู้เราคือใคร อย่าให้ใครขวางทางออก โดดออกมาที่ใจบอก เข้ามาสิ เข้ามาดี มึงทั้งสองตัวมึงเข้าไปดิ มึงไม่เข้ามึงก็ออกไป เข้าไป เข้าไปดิ บอกมึงเข้าไป อีวัววัวดื้อวัวดื้อวัวพยศครับ มึงจะไปไหนแล้วมึงมานี่ดิ เฮ้ยมันหนักใจกับวัวสมัยนี้จริงเลย มึงจะไปไหนหายหายเหี้ยหาย มานี่มานี่ มึงรุ่นมานี่มา เฮ้ยล่อเข้าฟาร์มยากชิบหายเลย เข้ามาดิ เข้ามาดิต้องโผล่เมียเลย เข้ามา เข้ามา เข้ามาดีดีดี แล้วก็เข้าไป ฮะ โอเคต่อไปให้มันซ้ำกันนะครับ แม่มันเป็นตัวเมียทั้งคู่นี่หว่าแล้วมันเกิดลูกยังไงอะเป็นเลสเบี้ยนเหรอ อีกแล้วลูกหัวโตกันแล้วมึงเป็นอะไรเนี่ยเปิดเล่นหมดเอเดฟเหรอเล่นหัวโตเหรอ โอ้ต่อไปเดี๋ยวทำเป็นฟาร์มหมูฟาร์มไก่ดีกว่า เราจะไปดูนะครับว่า กระจกเสร็จหรือยังนะครับกระจกของฉันให้ glass my glass เฮ้ยด็อกกี้ว่าไง ด็อกกี้ด็อกกี้ด็อกกี้ เอามาโอ้หมดพอดีเลย โอเคน่าจะพอแล้วมั้งหลังคาเรือนกระจกเรือนกระจกเนี่ย โอเคเป็นโรงเรือนกระจกนี่เองนะครับเดี๋ยวโอเค เรายังล่อสัตว์เข้ามาหมดนะครับเราเลยอะไรเนี่ย แปะไฟก่อน ปี๊บ โอเคแปะไฟกันตัวแล้วเข้ามาขโมยหมูเราเอ้ยขโมยวัวเรากินนะครับ กระจกเนี่ยมันทำยังไงทีเนี้ยกระจกไม่ถึงเว้ยทีนี้ งานเข้าเลย เอามันนี่ก่อนดิ ก็ต้องต่อบล็อกขึ้นไปอีกอะโอ้ลำบากจริง โอเค เป็นช่างแอร์นะครับนี่ ทำโรงเรือนกระจก ผมว่าไม่น่าจะพอนะ51นี่ตีผิดไปอันนึงแล้ว ไม่น่าจะพอผมว่า โอเคเดี๋ยวผมขอเวลาทำโรงเรือนนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาต่อกัน part หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ